สบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกคน แต่ว่าบ่สำบายดีปานใดเนาะเอาหยังอีกแหละน้ำแข็ง
เหมือนมีน้ำเลยหั่น
ตัวนี้คือบ่ได้มีหมองมัดจักอันนี่ล่มมันบ่ไปเบิดตัวนี้
จากของเขาแล้วแต่
เออ
มันก็มันทอนจักพัน
ว่าสิพันเลย
หยังอีกล่ะ
โอ้ย
อย่างน้ำยมบาบานบ่
แน่ให้อยู่แบบในไม้ก็บ่เห็นเลย
โอ้ยคนไปเฮ็ดเวียกเนาะนี่หมู่มาขอยยังสิยาเด้ให้หมู่เฮ็ดเท่าไดเจ้า
แสนสามสิบ
จักคนจื้ออยู่บ่
จื้อ
เออ
เพื่อนเทิงหา
อืม
เพื่อนเทิงน่ะแปดเพื่อนลุมหา
อืม
แสนสามสิบ
อย่าไปซิดเบ็ดอยู่ห้วยเด้อบัดนี้
หืม
คันยันปากคอใหญ่
สบายดีพี่น้องโอ๊ยปลาขอใหญ่ถึงหักแล้ว
โอ้
ไม่นะโซบักนี่
ฮะ
มึงจะพาไปมานั่งอยู่นี่
อย่าเว้า
มานั่งอยู่นี่ใกล้อ้ายมึงนี่
ข้าวกุ้นมันบ่พอคนเลย
อ่า
เอาคนตายสิบ่
รุ่นง่ายเขาบ่นี่นะ
ใช่
เจ้ารุ่นง่าย
รุ่นคนแข่งนี่อันนี้
ป้าตัวลูกคนแข่ง
นี่นั่งอยู่พี่ก็ได้เอาตัวเดียวนี่ก็ได้
อืม
ต้องใช้กินแม่ทั้งหมดเลย
อืม
คุณก็ได้น้องยังก็ห่อนี่เอามาตึงจำ
จัก
นอนเพียคุ้มว่ามันนี่
สิไหว้นะใช้นี่นะไหว้พี่ฮะ
ตอนนี้เด้อตอนนี้เด้อเออเออนี่แหละเล่นได้หลายใบนี่
พี่น้องกำลังมาพี่น้อง
เล่นเต็มใบบ่สิบเอ็ดห้าพัน
หกสองตัวหนึ่งสองพันตัวหนึ่งสามพันใส่นะกันนะกันนะ
จักทำบ่
ที่หาว่าเลยนะ
นี่มีหกตัวเดียวเนาะ
มีหกตัวเดียวมีแต่หกสี่หกห้าสามสี่หกสี่หกห้าสี่
ขึ้นบางทีบางหาก็บางที
ธรรมดาพี่น้องมากระลอกไฮโล คันงานเฮือนดีเนาะ
มันบ่มีจำ
เนี่ย โดย ฮูบฮูบยังบ่ทันมาเนาะฮูบแม่ใหญ่นะ
นั่งมาทำมา
อะยังอันนี้เสือเตี้ย
อันนี้มาชีได้ลูกมาชีได้นี่ได้
เสือเตี้ยเอ้ยเสือเตี้ย ห้าสี่ห้าสี่
เขายังไปหาซื้อน้ำส้ม
เออ
ไปลงทางนั้น ตาบอด หมอเสียเงิน ลงผู้เดียวหมอนะ หมอบ่ให้
ใช้เรื่องกลมนะ งัวใช่น่ะ
ไปเบิ่งงัว
เบิ่งมานี่นะ
เบิ่ง ยัง แล้วโอ้ยมาพักก่อนมันสิแตกแห้งแตกมาใส่แล้วนี่ พักก่อนอย่าเพิ่ม เออพักก่อนแม่
ซอยกันเนาะเวียกเวียกงานอันนี้ซอยกันนะเนาะ คันบ่ซอยกันบ่แล้วพี่น้องต้องมีซอยกัน เออ เฮาก็ซอย แต่เช้าๆพู้น มีเวียกก็ไปเฮ็ดแนวอื่น เวียกไปเวียกมัน บ่มีเคยเด้ ซอยกัน
แก้ไขแก้ไข
ยังไงมา มาสอเงินอีกเลย
เอาไปให้เฮาได้เอาให้โห
นี่ก็ได้กัน หมดเลยอย่ามาเลย
หน่วยงานพ่อกันคือเก่าพี่น้อง คันนั้นนี่เนาะ เก็บเงินประกันภัยบ้านนั่นล่ะ ช่วยเหลือเนาะ เพื่อนคนละสิบพันกีบ มีสิบคนก็แสนกีบพี่น้อง แสนกีบตกอยู่ร้อยแปดสิบบาท มันก็มาซอยในงานนี่แหละ มาเป็นเพื่อนกันพี่น้อง มากหน้าหลายตาหมด ผู้เพื่อน คันยามแล้งแห่งสิหลายกว่านี้พี่น้องอันนี้ยังว่ายามไร่ยามนาผู้ลางคน เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไป มีหมากกะล็อกมีไพ่ อืม ทางแม่ครัวก็กำลัง สับหมักหุ่งพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาไผมันเนาะก็ต้องไป โอ้นายแหล่แล้วก็ลิ้นเป็นเนาะ ไปเมื่อเลี้ยงงัวพู้ พ่อกับแม่มาพี่หมอก็มานะ คนผู้คนเลี้ยงงัวได้นี่นะ ตัวเดียวแล้ว ถ้าปล่อยงัวเข้าไปนี่มันไล่เลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเกือบมาแล้ว นาลี แม่นบอก
แต่ที่ท้องมีอันนั้นแล้วไม่ใช่เขาแล้ว
บินนี่นะ
แม่นบ่
บินนี่นะ
บินนั่นแล้วบินนั่นแล้ว
ไฮโลบ่ท่วงที่เต้นเขาดอกเขาดอก
ว่าอุ่นลงสามพันบ่ถือบ่ถือพันกี่
เขา
นั่งแหล่หาคนนี่บ่ แม่นบ่ หาคนนี่บ่
แม่ปิงแม่ปิง เอาคนมาซะก่อน
ปิ้งพ่อใหญ่พ่อใหญ่วันน่ะ
พ่อใหญ่บ้านแซ่บอยู่
เด้เอาบ่นี่ สามสี่ห้าหก
โคกใหญ่พี่น้อง
เออเจ้าเก่าตำแล้วมัน
แซ่บอยู่บ่ถามนะ
แซ่บแซ่บ เฮ้ยไปเปลี่ยนเจ้าใหม่ดู
มีแต่ยั่วยั่วเมียเฮาต่ำ
เอาเมียจะตำแซ่บเนาะ
บ่
ว่างแหละ อ้าวเฮ้ยควัน
โอ้ยแฮงแฮงกล้ามใหญ่อยู่
เสื้อขาดมือนะ เออ เห็นอะไรอีก
ยังนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดโต
ได้แต่ป้าขอย่อทั้งนั้นแล้วเห็นหมอกแต่เมื่อคืนนี่
เวลาดึงออกมาอีกตัวนี้มาเต้งสายยางมาสิมาเปิดน้ำ
ไม่ใช่บ่เลยเฮ้ยจอกเลย เนี่ยกินจอกยางเลยกินจอกก็แหละพ่อเขาจะหาบ่เห็น
แขกหลายเลยพี่น้อง
โอ้ยจักเลยฮะจะกี้ไปอยู่
โอ้ยตัวจะไป
ไปกับ